สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการของบริษัทยูแคนดูนะฮะในวันนี้ทีมงานของฮีโร่บัวใหญ่นะฮะซึ่งมากันหลายท่านมากๆเลยนะแนะนำตัวฮะวันนี้
สนธยาครับ
ครับคุณนพเกล้า
ครับ
นะฮะแล้วก็
ประวิทย์ครับ
แล้วก็ผมนะครับนายชาตุลวัฒน์มณีรัตน์นะครับ แล้วก็ช่างบันทึกเทปนะฮะคุณตุลวิทย์มณีรัตน์วันนี้นะ
ด้วยใช่ไหม
เจ้าของฮะผู้ให้เราเป็นแปลงสาธิตฮีโร่ฮะคุณผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่วันชัยครับ
ที่บ้านอะไรครับที่เนี่ย
อ๋อบ้านทำเบิกร่วมใจ
ครับผม
ทำเบิกร่วมใจ
อ๋อนี่เป็น ให้เราเป็นแปลงสาธิตนะฮะ
เป็นเลื้อย
ครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ 28 กันยายน ปี 2555 ผู้ใหญ่วันชัยนะฮะ ก็ให้เรานะฮะฮีโร่อำเภอบัวใหญ่เป็นแปลงสาธิตฮีโร่นาโนแล้วก็ฮีโร่ไคโตซานของเรานะฮะซึ่ง วันนี้จะเป็นทำการฉีดรอบแรกนะฮะแล้วอีก ดิวถัดไป 7 วันนะฮะทีมงานของฮีโร่ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะในวันนี้ก็จะเริ่มทำการฉีดพ่นทางใบนะเป็นครั้งแรกแล้วจะมีติดตามผลอีกครั้งหนึ่ง ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามดูนะฮะโอ้โห สุดยอดมากๆเลยฮะตามหามานาน
ผู้ใหญ่ไปธุระก่อนเลย
ขอตัวไปธุระก่อนนะ
โอเคครับผม
มีอะไรก็โทรมาหาเบอร์นั้นแหละ
ครับผม
ขอลา
ครับผมสวัสดีครับ
น้ำอยู่ที่สามนะครับ
อุ้ยน้ำ
ได้ลองสา
เดี๋ยวลูกผู้ใหญ่รอ
ขอน้ำ ผสมให้หน่อยครับ
ขางอะไรขางที่เหลือเลย ให้แกซัดก้อนเห็นว่าฉีดบุ้มบุ้มอยู่คน
เห็นว่าฉีดบุ้มบุ้มอยู่คน
คอยมันได้เป๊ะๆ